此书不堪，刻不满相思过往。
ในหีบมีดินปืน
รีบไป
ผู้หญิง
น้องหญิงเล็ก เรื่องมาถึงขั้นนี้ คงต้องปิดปากซะก่อน ถึงจะไม่เป็นภัยในภายหลัง
อืม นี่ อ้าวเฮ้ยคดีพลิก
เฮ้ยขยับเลย
ทำไมเงี้ย
เฉย
โอ้งง
เกรงอยู่ตั้งนาน
ใต้เท้านิ่ง
ฮะ
แผนการแยบยลกว่า ท่านชนะแล้ว
อุ้ย หยวนหลาง เจ้ากล้าหักหลังเขาเหรอ
แม้ข้าหยวนหลางไม่ใช่คนดีมีคุณธรรมอะไรแต่การทำชั่วๆอย่างเอาชาวบ้านมาปลอมเป็นโจรสลัด ข้าไม่ทำและพี่น้องพรรคเจียวหลงก็ไม่ทำเช่นกัน
ท่านต้องการอะไรเงินพวกนี้เงินประจำปีข้ายกให้แต่ไว้ชีวิตข้า
หวังจิ่นเหยา ท่านคิดจริงๆเหรอว่าข้าจะเอาเงินประจำปีมาเดิมพัน ดูเอาเถอะเถ้าแก่หวัง เวลานี้เงินประจำปี คงกำลังอยู่ระหว่างเดินทางไปเมืองหลวงแล้ว เรื่องนี้ พวกเราเตรียมการไว้แต่แรกแล้ว
นี่ คุกเข่าลง
อีกเดี๋ยวพอถึงเมืองหลวงก็ยกให้ซานต้าหลีเป็นคนมาจัดการเรื่องนี้หัวหน้าพรรคหยวนเป็นผู้ทำผลงานไม่สู้ตามข้าเข้าเมืองหลวงไปช่วยพี่น้องพรรคเจียวหลงเรียกคืนชื่อเสียงในฐานะผู้ช่วยสำเร็จคดี
ขอบคุณใต้เท้านิ่งประการแรกข้าไม่หวังชื่อเสียงประการที่สองไม่ได้ทำเพื่อช่วยท่าน เพียงแค่ไม่อยากให้ชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ต้องมาเดือดร้อน
ได้ เมื่อหัวหน้าพรรคหยวนไม่ยินดี ข้าก็ไม่ฝืนใจท่าน
เพียงแต่ข้าไม่นึกเลยว่าใต้เท้านิ่งจะเปลี่ยนตัวชาวบ้านพวกนั้นมาเป็นคนของตัวเอง หากเมื่อครู่ข้าฟาดดาบเข้าหาท่านแล้วก็ ผลลัพธ์ของข้าคงเหมือนกับหวังจินเหยาสินะ
จะทำอะไรควรมีแผนสำรอง เชื่อว่าหัวหน้าพรรคหยวนต้องเข้าใจแถมเมื่อครู่นี้หัวหน้าพรรคหยวนก็ออกแรงฟาดดาบเต็มที่เหมือนกันนี่นา
เล่นละคร ก็ต้องเล่นให้สมจริง แต่ยังไง ใต้เท้านิ่งก็ไม่ได้บาดเจ็บตรงไหนเนี่ย
ถ้าจะตายก็ตายด้วยกัน
ระวัง
เฮ้ย เฮ้ย
ในหีบมีดินปืน
รีบไป
ผู้หญิง
น้องหญิงเล็ก
จีมอน
นิ่งวีสเวียน
เนี่ย